สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้นะครับผม นะครับเป็นคลิปสรุปนะครับผม ฮานอยรวมของวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 ครับผม เช่นเคยครับผมก็เป็นการปล่อยต่องวดของเลขนาคราช ของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับผม นะครับ แต่ก่อนอื่นที่ไปดูตัวเลขผลสรุปกันและดูแนวทางก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube นะครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูผลสรุปกันเลยนะครับ ครับผม มาดูส่วนของหุ้นรอบโลกนะครับผม หุ้นรอบโลก เลขนาคราชวางรูดไว้นะครับผม 1 กับ 2 นะครับผม 2 เข้ากี่ครั้ง 1 เข้ากี่ครั้งครับผม 1 เข้าเป็น 1 ครั้ง นะครับผม 1 มา 1 ครั้งนะครับผม 2 ครับ 2 มา 1 2 3 3 ครั้งนะครับผม 2 นะครับ หุ้นรอบโลกนะครับมาเข้า ตัวรูดฮานอย4ครั้งนะครับผม เข้าดีมากนะครับผม ตัววิ่งรูดเนี่ยครับผม มาดูส่วนของฮานอยเฉพาะนะครับผมมัดรวมฮานอยตระกูลฮานอยตรงนี้นะครับผมนะครับ FC ต้องฟังเข้าใจนะครับผมหุ้นรอบโลกนี่เล่นได้ตั้งแต่นะครับผมนำไปใช้งานได้ตั้งแต่เช้ายันปิดหุ้นนะครับผม นะครับผมแต่ไม่ใช่ว่าไปใช้งานทุกหุ้นนะครับผม เอานำไปเปรียบเทียบนะครับใช้ตัวรูด1กับ2ไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นสำนักอื่นช่องใดก็ตาม นะครับที่ท่านให้เฉพาะ แนวทางนั้นๆนะครับผมและนำมาเปรียบเทียบว่ามี รูด1รูด2ไหมถ้ามีแล้วมันมาชนมาตัวเน้นตรงไหนเหมือนกับเลขนาคราชไหมนะครับผม หรือว่าไปเหมือนกับอาจารย์ให้รวยไหมนะครับผมถ้าเหมือนแล้ว ก็เพิ่มความมั่นใจในการลงทุนนะครับผมถึงค่อยลงทุน แต่ทุกอย่างก็ไม่มีใครทราบว่าอะไรจะออกอะไรตัวไหนนะครับเพราะนั้น นะครับต้องมีสตินะครับแล้วก็ นะครับตั้งด้วยความนะครับผม ตั้งด้วยความมีสติและทำสถิติด้วยนะครับผม ครับผมได้คลาดด้วยความเป็นห่วงใยนะครับผมแจ้งให้เข้าใจให้ทราบนะครับ ทีนี้มาดูครับผม นะครับมัดรวมฮานอยนี้นะครับผม เลขราชวางรูดไว้3กับ7นะครับเห็นเป็น1 1 2 2 3 3 7คือเป็นติดเบิ้ลไว้นะครับผมซึ่งอย่างวันนี้2ก็เข้า2 2เบิ้ลอย่างนี้นะครับผมนะครับ มาดูครับผม3เข้ากี่ครั้งครับ3เข้า1 2 3ครั้งนะครับ3มา3ครั้ง7ครับ วันนี้7นะครับผมพักผ่อนนะครับไม่มานะครับ7ไม่มาในฮานอยนะครับ เฉพาะ5ฮานอยนี้นะครับแต่ ตรงนี้ใช้ได้ตระกูลฮานอยทุกฮานอยนะครับผมนะครับ มาดูครับทีนี้ผลฮานอยเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติและ VIP นั้น ผลออกอะไรครับผมมาเช็คกันเลยนะครับ เฉพาะกิจผลที่ออก74503นะครับผม ก็เข้าที่03นะครับผม เข้าคู่เจาะนะครับผม3003ของฮานอยนะครับผม นะครับเข้า1คู่เจาะแล้วนะครับผมมาดูต่อครับ ฮานอยกาชาดผลที่ออก13684นะครับผม เข้า36ตัวคู่เน้นคู่เจาะนะครับของเลขนาคราชนะครับผมบนนะครับผม ดีใจด้วยครับผม มาดูฮานอยพิเศษครับผมผลที่ออกนะครับผม02212ครับ22ก็มาเข้าตรงนี้ครับผมนะครับคู่เบิ้ลนะครับ ตรงตัวรูด22นี่ครับผมนะครับ เข้าบนนะครับ21ก็ไปเข้าตรงนี้ครับผม หุ้นรอบโลกนะครับผม2112นะครับ ฮานอยปกติครับผมผลที่ออก15565นะครับผม15565นะครับ ไม่มีครับผมหลุดนะครับผม นะครับ ครับผม มาดูฮานอย VIP ครับผม ฮานอย VIP ผลที่ออก04036เข้า36คู่เน้นอีกแล้วครับผมนะครับผม นะครับ เห็นไหมครับถ้ามีสถิตินะครับผมสำหรับคนงบน้อยทุนน้อยนะครับผม ก็พยายามสังเกตดูครับผมแต่ใช่ว่าคู่เน้นของเลขราชจะเข้าทุกวันนะครับผมแต่อย่างนี้นะครับผม นะครับบาทเดียวนะครับผม ถูก2ครั้งนะครับผมก็เป็นค่ากับข้าวค่าอาหารแล้วนะครับสำหรับงบน้อยนะครับผม ครับดูต่อครับผมว่าวันที่16กุมภาพันธ์นะครับเลขราชปล่อยอะไรไปให้นะครับผม นะครับผม ดูครับ เลขนาคราช พรุ่งนี้ก็ หวยรัฐบาลนะครับผมออกแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะออกแล้วนะครับ เลขราชลงให้ดูในคลิปแล้วนะครับผมส่วนในกลุ่มก็สรุปให้แล้วนะครับผม ก็นำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นสำนักอื่นได้เลยนะครับผม ขอให้มีโชคมีชัยนะครับมีโชคมีลาภกับช่องเลขราชทุกคลิปทุกครั้งเลยนะครับผม FC ท่านผู้ชมครับผม มัดรวม หุ้น รอบ โลก นะครับวางรูดไว้นะครับผม นะครับผมเลขคลาดวางรูดไว้3กับ4นะครับผม3กับ4หุ้นรอบโลกนะครับผม นะครับผม ก็มี คู่เจาะก็มีคู่เจาะก็มี36 37 38 32 31ครับ46 47 48 42 41ครับ30 40 34 35 39ครับ นะครับผมหุ้นรอบโลกนะครับ เดี๋ยวมาดูถึงตอนฮานอยก่อนนะครับถึงจะมาเน้นให้นะครับผม มัดรวมฮานอย นะครับวางรูดไว้นะครับผม เลขนาคราชวางรูดไว้5กับ9นะครับ คู่เจาะก็ มี50 57 58 52 51นะครับ 96 97 98 92 91 50 90 54 59 94ครับ นะครับผม นะครับผม เฉพาะกิจ กาชาด พิเศษ ปกติ VP ครับ มาดูครับผมเลขราชเน้นตัวไหนให้นะครับ ครับผมหุ้นรอบโลกนะครับผมเลขราชเน้นไปที่ 3141 ครับ 3439 ครับ 3 3439 4647 ครับผม นะครับ มาดูมัดรวมฮานอยครับผมเลขราชเน้นไปที่ 5292 ครับ 9194 ครับ แล้วก็ 9054 ครับ เอาละครับผม แคปหน้าจอได้เลยครับผม FC นะครับผม เลขแรกก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามาชมคลิปเลขราช กดไลค์กดแชร์แนะนำบอกต่อช่องเลขราชก็ขอให้ทุกท่าน พบเจอแต่คุณความดีนะครับผม นะครับมีโชคมีลาภรวยเงินรวยทองนะครับผม ทุกท่านครับผม ขอทุกท่านโชคดี รวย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 ครับผมสวัสดีครับ